ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่สั่งไปใส่กันนะครับ สำหรับเสื้อแจ็คเก็ตกันแดดทั้งตัว มีฮูดมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีผ้าบัฟมาในตัว ล็อกมือล็อกนิ้วมาให้ ตัวนี้สินค้าตรงปกขายไปแล้วหลายหมื่นชิ้น ราคา 200 กว่าบาท จัดส่งฟรีพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับใส่ดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับอากาศเมืองไทยเฮาเลยนะครับ มันเป็นแดดจัดมากๆ เฮาก็ต้องใส่เสื้อแบบนี้นะครับ ปกป้องแสง UV นะครับผม มันก็ปกป้องได้ดี มันเป็นผ้ายืดสี่ทิศทางที่ว่ายืดดีมากๆพี่น้องครับ ซึ่งในตัวเลือกมันจะมีคู่มือวัดไซส์มาให้พี่น้องครับ ในตัวเลือกก็จะมีตั้งแต่ไซส์ M ไปจนถึง 3XL ก็ลองเบิ่งนะครับ ในคู่มือการวัดไซส์มันจะมีบอกรอบอกนะครับ แต่ว่าจะมีความสูงนะครับกับน้ำหนักนะครับ คือจั่งพี่น้องสูง 170 น้ำหนัก 60 70 ขึ้นนะครับ กะใส่มันจะมีบอก 2XL 3L ก็ลองเบิ่งนะครับผม แต่ว่าตัวผมเนี่ยสูง 160 กว่านะครับ หนักประมาณ 60 นะครับ ใส่ไซส์ L XL กำลังพอดีเลยครับ อันนี้เป็นไซส์ L นะครับผม มันเป็นผ้ายืดสี่ทิศทางที่ว่ายืดดีมากๆนะครับ ใส่แล้วสบายนะครับผม ลุยกิจกรรมกลางแจ้งได้หมดมื้อ ตัวผ้าบัฟหายใจสะดวก ใส่แว่นตากันแดดได้บ่ขึ้นฝ้าพี่น้องครับ ขอแนะนำเลยผู้ที่ว่าตามหาเสื้อแจ็คเก็ตกันแดดทั้งตัวนะครับ แนะนำจากร้านนี้นะครับ สินค้าตรงปก หากพี่น้องสนใจนะครับ กดเลือกสีเลือกไซส์ที่ตะกร้าล่างครับ